หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีหลากหลายประเด็นที่หยิบยกมาฝากเพื่อนๆกัน ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ตัวของทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะหลังระดับตำนานของทีมเรามีการออกมาฟาดตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาล่าห์ไปแบบตรงๆเลยว่าจากฟอร์มการเล่นของเขาในตอนนี้เจ้าตัวควรจะไปนั่งรอโอกาสอยู่ที่ข้างสนามมากกว่า หรือการที่ตัวน้องชายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็มีการออกมากระตุ้นบรรดาเดอะ ค็อปป์ทั้งหลายเลยว่ามันถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องลุกขึ้นมา แล้วก็พยายามกระตุ้นทีมให้กลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด หลังการปราชัยให้กับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกวันแดงเดือดคาถิ่นแอนฟิลด์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะยอมรับได้ ด้านทางฝั่งของทางเยอร์เก้นคล็อปป์ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ในหลากหลายประเด็น ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อตัวของทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยที่จนกระทั่งถึงตอนนี้ เขาเองก็ยังรู้สึกเสียดายที่ตัวของทางนักเตะรายนี้ได้ย้ายออกจากทางลิเวอร์พูลไปแล้ว หรือโอกาสการที่เขาเคยตอบปฏิเสธทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ยอมไปคุมทีมต่อจากทางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันในอดีตที่ผ่านมา ยังมีประเด็นเกี่ยวกับการที่เขาพูดถึงงบประมาณที่ทางลิเวอร์พูลได้จับจ่ายใช้สอยในช่วงซัมเมอร์นี้ว่าตัวของเขาเองไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการคุมทีมหงส์แดงนั้นสามารถที่จะทุ่มเงินได้มากมายขนาดนั้นรวมไปถึงการที่ตัวของทางคล็อปป์ก็มีการสอนมวยทางอาร์เนอร์สล็อตแบบเล็กๆอาจจะเรียกได้ว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่ไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิงแต่มันเป็นการยิงหมัดตรงเข้าใส่ตัวของทางนายใหญ่ดัชแมนเข้าอย่างจัง ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของทางเจมี่คาราเกอร์กันก่อนเลยหลังจากเขามีการตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบของนักเตะเกี่ยวกับเกมการเล่นที่เราเพิ่งจะปราชัยให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแบบสดๆร้อนๆ สองประตูต่อหนึ่งเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งๆที่เราได้ลงเล่นในบ้านของเราแท้ๆและมันก็เป็นความปราชัยถึงสี่นัดติดต่อกันในการแข่งขันทุกรายการสำหรับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตอีกด้วย หากคุณดูนักเตะใหม่ที่ทางลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งฟูลแบ็กมีแต่คนตัวเล็กนะดังนั้นมันจึงไม่มีความได้เปรียบในแง่ของสภาพร่างกายเลย แล้วหากเราไปดูในมุมมองของเรื่องการเล่นลูกตั้งเตะผมก็สงสัยว่าพวกเขาตัวใหญ่เพียงพอหรือไม่เพราะมันไม่สามารถที่จะรับมือกับเรื่องแบบนี้ได้เลยแถมยังต้องปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้อย่างไม่เต็มที่ด้วย ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาเดียวที่เห็นได้ชัดนะ แต่มันคือหลากหลายปัญหาที่มารวมมารุมมาตุ้มกัน นักเตะที่ดีที่สุดของพวกเขาหลายคนจากฤดูกาลที่แล้ว ในตอนนี้ก็พากันฟอร์มตกไปทั้งหมด มันดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไม่ลงล็อกสำหรับทางลิเวอร์พูลในตอนนี้เลย ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาดูเป็นทีมที่ไม่มีใครสามารถที่จะหยุดได้ แต่พอเริ่มต้นพ่ายแพ้ในเกมแรกเท่านั้นแหละ ทุกอย่างก็พังลงมาเป็นโดมิโน เหมือนตอนที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้มาเหมือนกัน คุณไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาจะแพ้ได้ แต่ในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น พวกเขาต้องหาทางออกมาให้ได้เร็วที่สุด แต่ผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นลิเวอร์พูลที่ดีที่สุดจนกว่าจะถึงครึ่งหลังของฤดูกาลนะ กับลิเวอร์พูลผมรู้สึกว่าบางครั้งพวกเขาอาจจะมีทัศนคติที่ไม่อยากจะทำงานที่สกรปรก ไม่อยากจะลงแรงในจังหวะที่มันจำเป็นจะต้องกัดฟันทำหรืออะไรแบบนั้น ซึ่งพวกเขาขาดผู้เล่นที่จะมารับบทบาทในส่วนนี้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูมุมมองของทางรอยคีน อดีตกัปตันทีมระดับตำนานของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง หลังจากที่เราได้เห็นลิเวอร์พูลปราชัยคาบ้านดังกล่าวข้างต้น ตัวของทางคีนก็ได้ชี้เป้าให้เห็นเลยว่าแนวรับของลิเวอร์พูลนั่นแหละคือจุดอ่อน และจากคนที่เคยเป็นจุดแข็งของทีมอย่างทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกหลังกัปตันทีมของเรานั้น ก็ฟอร์มการเล่นตกลงไปอย่างน่าใจหายในเกมการแข่งขันนัดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงทำให้มันกลายมาเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ที่แย่อยู่แล้ว ให้แย่หนักลงไปมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก เมื่อคุณเป็นปะกหลังตัวกลางและเป็นนักเตะตัวใหญ่ของทีม ฤดูกาลก่อนทุกคนต่างก็พูดถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางเวอร์กิลฟานไดใช่ไหมล่ะ ซึ่งสุดท้ายเขาก็ได้รับสัญญาฉบับใหม่ แถมยังได้รับค่าเหนื่อยก้อนมหาศาลด้วย แต่ในตอนนี้ทีมกลับเสียประตูกันแบบง่ายๆ คำถามของผมก็คือฟานไดค์มัวทำอะไรอยู่ คีนกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการให้กับทาง Sky Sports สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษ ในฐานะผู้นำของทีมแล้วมันจะต้องมีความกระตือรือร้น มันจะต้องมีความรับผิดชอบสิครับ สองปีก่อนเราวิพากษ์วิจารณ์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บุกมาที่นี่และเล่นตั้งรับแบบเต็มตัว ซึ่งในตอนนี้พวกเขามายิงประตูใส่ทางลิเวอร์พูลได้ถึง สอง ปีติดต่อกัน แล้วคุณเป็นกองหลังตัวกลางนะ คุณปล่อยให้สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรกัน จงเริ่มมองตัวเองในกระจกก่อนเลยฟานไดค์ถ้าคุณเป็นปะกหลังตัวกลางของทีม และตอนนี้ทีมกำลังเสียประตูเป็นว่าเล่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมีนักเตะใหม่ย้ายเข้ามา คุณจำเป็นจะต้องหันไปถามตัวของคุณเองก่อนเลยว่า คุณได้ช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่แล้วหรือไม่อย่างไรกัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยแต่เราจะขยับมาดูความคิดเห็นของหนึ่งในคนที่อาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรง นั่นก็คือในรายของทางมาเชล อเล็กซานเดอร์ อาร์โนซึ่งเขาก็คือน้องชายแท้ๆของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนอดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเราที่ปัจจุบันย้ายไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแล้วแม้กระนั้นน้องชายของเทรนต์ก็มีการออกมาระเบิดอารมณ์แบบสุดเดือดหลังจากที่ทางลิเวอร์พูลพ่ายคารังต่อทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจนกลายมาเป็นไวรัลในช่วงเวลาเพียงแค่ข้ามคืน มันเกิดอะไรขึ้นกับทีมของเรานะน้องของเทรนต์กล่าวเราคือทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่เรากลับกลายมาเป็นทีมที่ปราชัยสี่นัดติดต่อกันซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยสามสิบแปดปีแล้วนี่มันบ้าเกินไปแล้วนะ จากคำพูดดังกล่าวข้างต้นของเขาก็กลายมาเป็นไวรัลในหมู่แฟนบอลของทางลิเวอร์พูลทั่วโลกเพราะมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์ความรู้สึกของทุกคนที่รู้สึกและสัมผัสได้ทั้งความเจ็บปวดความหงุดหงิดและเต็มไปด้วยคำถามว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลชุดนี้กันแน่ นอกจากนี้น้องชายของเทรนต์ก็ยังมีการพูดต่อไปอีกด้วยว่า เราพ่ายแพ้ให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะนั่นมันเป็นอะไรที่ยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกมันเกิดอะไรขึ้นกับทีมมันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้เลยนะนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องตลกแล้วนะหากคุณไม่รู้สึกโกรธใดๆเลยผมมองว่านั่นก็แสดงว่าคุณไม่ได้แคร์อะไรกับสโมสรแห่งนี้เลย ทั้งนี้จากคำพูดทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ของน้องชายเทรนต์บางส่วนของแฟนบอลก็มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าเขาเองมามีส่วนร่วมอะไรกับสโมสรด้วยและการใช้คำว่าเรากับสโมสรที่ตอนนี้พี่ชายของเขาก็ไม่ได้อยู่กับที่นี่แล้วมันเป็นสิ่งที่สมควรหรือไม่และอย่างไรกัน เพราะว่าแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บ้างเช่นนั้นแต่หากเราไปดูคำพูดของทางมาเชลมันกลับสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่หลายคนไม่กล้าพูดนั่นก็คือการที่ลิเวอร์พูลกำลังหลงทางอยู่และแม้แต่คนในครอบครัวของทางเทรนต์เองก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเจ็บปวดหัวใจ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้คราวนี้เราจะมาดูบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปป์อดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรากันบ้างดีกว่า เพราะหนึ่งในนักเตะที่ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆหลายท่านออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงคิดถึงเขามากเป็นลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้ก็คือในรายของทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยที่เรามีการขายเขาไปอยู่กับทางอัลฮีลาลในลีกของประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อช่วงเปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาในสนนราคา สี่สิบหก ล้านปอนด์ ล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางคล็อปป์มีการออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงความสัมพันธ์กับกองหน้ารายนี้และเขาก็ชี้ชัดเลยว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีแต่สิ่งที่ทำให้มันน่าเสียดายก็คือเมื่อมีการขายตัวของทางนูนเยสออกไปแล้วลูกยิงมหัศจรรย์และประตูที่สำคัญสำคัญทั้งหลายมันก็หายตามไปพร้อมกับเขาด้วย ผมและตัวของทางดาร์วินมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ คล็อปป์กล่าว มันดีเท่าที่จะเป็นไปได้แล้ว เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างโค้ชกับกองหน้าที่อาจจะไม่ได้ยิงประตูบ่อยมากนักอย่างที่เขาต้องการ หรืออย่างที่คนอื่นคาดหวัง แต่เมื่อคุณมีกองหน้าที่ไม่ได้ลงสนามบ่อยมากนะ มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่ความสัมพันธ์จะยอดเยี่ยมสุดๆ จริงไหมล่ะ ทั้งนี้ต่อประเด็นที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าในการคุมทีมเกมนัดสุดท้ายของคล็อปป์ในฐานะผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลตัวของทางนูนเยสก็ไม่ได้มีอารมณ์ร่วมมากเท่ากับคนอื่นๆ ซึ่งในประเด็นนี้คล็อปป์ก็มีการกล่าวเอาไว้ด้วย ผมไม่ได้เห็นภาพนั้นนะ แต่ผมได้ยินมาว่าเขาไม่ได้เข้ามากอดผมหรือร้องไห้หรืออะไรแบบนั้น แต่ถ้าเขาเป็นคนแรกที่วิ่งเข้ามากอดผมแล้วร้องไห้ไม่หยุดถึงสิบนาที ผมก็คงจะสงสัยเลยว่าเดี๋ยวนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในฐานะผู้จัดการทีมคุณไม่มีทางที่จะทำให้ทุกคนพึงพอใจได้อยู่แล้ว เพราะคุณมีนักเตะถึง ยี่สิบห้า คน แต่ลงเล่นได้เพียงแค่ สิบเอ็ด คนเท่านั้น ดังนั้นมันย่อมจะต้องมีคนที่มีความสุขมากกว่าคนอื่นๆอยู่เสมอ ผมมั่นใจว่าเรามีช่วงเวลาที่ดีมากกับทางลิเวอร์พูล และเราเองก็มีโมเมนต์ร่วมกันดีๆค่อนข้างเยอะ ในวันสุดท้ายถ้าผมเป็นเขา ผมก็คงจะคิดเหมือนกันว่า โอเค ผู้จัดการทีมคนใหม่อาจจะให้โอกาสครั้งใหญ่สำหรับเรา นักเตะทุกคนต่างก็คิดแบบนั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ ฟุตบอลไม่มีคำว่ากลมเกลียวและดอกไม้ที่บานเบ่งอยู่ตลอดเวลานะ มันคือโลกแห่งการแข่งขัน และคุณต้องแสดงผลงานออกมาเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณสมควรจะได้รับ อย่างไรก็ตามผมก็มองว่าถ้าเราไม่มีดาร์วิน นูนเยส เราคงจะไม่มีเกมคัมแบ็กแบบสุดตำนานเหมือนที่เราเจอกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันนั้น ซึ่งผมรักเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นมากๆเลยนะ หลังจากเราฟังบทสัมภาษณ์ของตัวเยอร์เก้นคล็อปกันไปแบบเต็มๆกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะอันที่จริงแล้วก่อนที่เขาจะเข้ามารับงานคุมทีมทางลิเวอร์พูลของเรา เจ้าตัวเองก็เคยได้รับการติดต่อจากทางฝั่งของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อหวังจะให้เขาเข้าไปเป็นตัวตายตัวแทนของทางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน อดีตบรมกุนซือระดับตำนานตอนที่เขา retire จากการคุมทัพที่เรดเดวิลเมื่อปี สองพันสิบสาม แต่สุดท้ายแล้วมันคือตัวของทางคล็อปเองที่ตอบปฏิเสธโปรเจกต์นั้นก่อนที่จะมาลงเอยกับทางลิเวอร์พูลของเราในที่สุด คนที่ผมได้พูดคุยด้วยเขาพูดเชิงว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่นะ เราอยากได้ใครเราก็จะได้ตัวเขาคนนั้น ถ้าเราอยากได้คนนี้เราก็จะคว้าตัวมาให้ได้ คล็อปกล่าว นั่นคือสิ่งที่พวกเขาบอกกับผมนะ แต่พอผมฟังการโน้มน้าวของพวกเขาแล้วผมก็คิดในใจว่านี่มันไม่ใช่โปรเจกต์หรือโครงการในแบบฉบับของผมเลย มันไม่ใช่แนวความคิดที่ผมยึดมั่น และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ผมไม่รู้สึกเลยว่ามันจะเป็นตัวตนของผม พวกเขาพูดถึงการดึงตัวทางพอล ป็อกบากลับมา ซึ่งผมรู้ว่าป็อกบาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะ พระเจ้าแต่ดีลแบบนี้มันไม่ work หรอกในระยะยาว หรือแม้แต่ชื่อของทางคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งแน่นอนว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก คู่กับทางเลโอเนลเมสซี่ แต่การจะดึงตัวเขากลับมา ผมก็ไม่เชื่อว่านั่นคือการสร้างทีมเพื่ออนาคต ในปี สองพันสิบสาม นั่นไม่ใช่เรื่องของทางคริสเตียโนหรอก แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของทางป็อกบามากกว่า ผมอาจจะจำปีแบบแน่นอนไม่ได้นะ แต่แนวความคิดก็คือพวกเขาต้องการจะสร้างทีมซูเปอร์สตาร์ขึ้นมาแล้วลุยไปพร้อมกัน ซึ่งพอผมฟังแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ตัวของเราเลยนะ แล้วโปรเจกต์ฟุตบอลที่แท้จริงของทางลิเวอร์พูลมันก็ปรากฏขึ้น หลังจากผมได้รับการติดต่อจากทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทางไมค์กอร์ดอน ซึ่งนั่นกลายมาเป็นหมุดหมายที่มีความสำคัญ เขาคือคนที่รับผิดชอบโดยตรงให้กับเรา ผมยังรู้จักทางจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่และทอมเวอร์เนอร์ด้วย แต่ไมค์คือคนที่อยู่ในสนามเข้ามาทำงานร่วมกับเราจริงๆ หลังจากได้คุยกันในครั้งนั้น ผมก็รู้เลยว่าผมอยากเป็นเพื่อนกับเขานะ เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างที่ทำให้มันออกมาวิเศษสุดๆ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของตัวเยอร์เก้นคล็อปป์อีกเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้เราจะมาดูการจับจ่ายใช้สอยเงินของทางสโมสรเราในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลมีการทุ่มเงินไปมากมายมหาศาลแตะหลัก สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว และคล็อปป์เองก็ออกมายอมรับเป็นครั้งแรกเลยว่า แม้ว่าเขาจะผ่านการคุมทีมเป็นผู้จัดการทีมของทางลิเวอร์พูลมาแล้ว แต่เจ้าตัวเองไม่เคยรู้เลยว่าสโมสรมีเงินมากมายมหาศาลขนาดนั้น และยิ่งไม่รู้เลยว่าสามารถที่จะทุ่มเงินเสริมทัพได้ในระดับนี้ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่อธิบายได้ว่าทำไมตอนอยู่กับทางทีมของเรา ตัวของคล็อปป์นั้นจึงแทบจะไม่มีการใช้เงินในการซื้อตัวนักเตะใหม่ เพราะไม่มีทางรู้ได้เลยนะว่ามันจะเป็นแบบนั้นได้ด้วย คล็อปป์กล่าว ไม่มีใครเคยมาบอกผมเลยว่าเราสามารถจะใช้เงินได้มากมายขนาดนั้น ในปีสุดท้ายของผมลิเวอร์พูลเพิ่งจะได้ดีลกับทางอาดิดาสเรามีสนามใหม่ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากหลายส่วน ใช่เลยพวกเขามีเงินมากขึ้นแน่นอน ผมอาจจะขอได้ตามสิ่งที่ต้องการก็ได้นะ แต่ตอนนั้นมันอาจจะยังไม่ถึงเวลา และไม่มีปัญหาเลยจริงๆ ที่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ ผมชอบมากที่เราประสบความสำเร็จโดยสร้างสิ่งใหม่ๆไปพร้อมกัน เราสร้างอัฒจันทร์ใหม่ เราสร้างสนามซ้อมใหม่ ซึ่งยกระดับคุณภาพของทีมที่ไม่ให้มีใครมาเทียบเคียงกับเราได้ ทุกวันนี้ผู้คนยังพูดถึงเรื่องการซื้อนักเตะว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ แต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องพวกนี้ทั้งสนามซ้อมและอัฒจันทร์เพิ่งมันยอดเยี่ยมและจะคงอยู่ไปอีกนานหลายสิบปี พวกเขาสร้างเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ขึ้นมาให้กลายมาเป็นไปได้นะ มันเป็นสนามใหม่โดยที่ตั้งยังคงอยู่ในสนามเดิม นั่นแหละคือเรื่องราวที่สุดยอดและมันจะคงอยู่เสมอไป บางทีอนาคตอาจจะมีการต่อขยายทางฝั่งของทางเดอะ ค็อปให้ใหญ่ขึ้นไปอีกก็ได้นะ ใครจะไปรู้ล่ะ นั่นแหละคือการวางรากฐานที่ยั่งยืนของสโมสร ผมอยากจะให้สโมสรยังคงได้รับประโยชน์จากช่วงเวลาที่เราเคยอยู่ด้วยกัน แม้ตัวของผมจะจากไปแล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการ แน่นอนว่าหน้าที่แรกของผมก็คือการพาทีมคว้าชัยชนะ แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็อยากจะสร้างบางสิ่งบางอย่างให้มันคงอยู่ต่อไป เพื่อสโมสรได้เติบโตต่อไปหลังจากหมดยุคของผมไปแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่ตัวของคล็อปป์มีการพูดเอาไว้ และแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดถึงตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตโดยตรง แต่มันก็กลายมาเป็นการตีวัวกระทบคราดแบบไม่ได้ตั้งใจ ผมจะบอกว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จในฐานะสโมสรฟุตบอลได้นั้น มันต้องเริ่มต้นจากการบริหารจัดการทีมให้มีเสถียรภาพก่อนนะ คล็อปป์กล่าว แล้วการที่คุณจะทำเช่นนั้นได้ คุณจำเป็นจะต้องสร้างแนวรับให้มีระบบการเล่นที่ชัดเจนขึ้นมาก่อน ซึ่งในตอนนี้เห็นได้ชัดว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเฉพาะกองหลังแล้ว สมัยที่ผมยังคุมทีมอยู่ เราขึ้นชื่อเรื่องการเล่นเกม pressing และการ counter press นะ เพราะมีการพูดคุยกับนักเตะค่อนข้างเยอะ และเราก็ต้องพูดกันว่าเรามีแนวทางแบบไหนกับเกมการเล่นที่จำเป็นจะต้องมีความชัดเจน ซึ่งหากคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จได้ คุณก็จำเป็นจะต้องสร้างระบบแบบนั้นขึ้นมาให้ได้ก่อน เราต้องการที่จะคว้าชัยชนะให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ หากคุณหวังที่จะประสบความสำเร็จสูงสุด คุณก็ต้องกลายมาเป็นทีมที่ดีที่สุดในเกาะอังกฤษให้ได้ก่อน นั่นแหละคือหลักใหญ่ใจความสำคัญ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรากันบ้าง เมื่อเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จากฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปอย่างน่าใจหาย แล้วมันก็มีการเปิดเผยตัวเลขในเชิงสถิติออกมาอีกด้วยว่า ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ตัวของทางซาลาห์สามารถจะเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ สามารถจะเลี้ยงผ่านคู่แข่งทั้งซีซั่นนี้ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น จากความพยายามที่จะเลี้ยงเข้าไปดวลกับคู่แข่งมากกว่า สิบ ครั้ง หรือคิดเป็นอัตราส่วนความสำเร็จเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นจึงทำให้ตัวของทางเจมี่คาราเกอร์ อดีตปะการังระดับตำนานของทีมเรามีการฟันธงลงมาเลยว่า บางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ตัวของทางซาร่าจะต้องไปนั่งพักอยู่ที่ข้างสนามบ้าง ผมคิดว่ามันมาถึงจุดที่ตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาร่าไม่สมควรจะได้รับการการันตีการลงสนามเป็นตัวจริงในทุกสัปดาห์อีกแล้วนะ คาราเกอร์กล่าวระหว่างที่เขาไปออกรายการ The Gary Neville Podcast ผมคิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่ผู้จัดการทีมสมควรจะทำ แล้วผมก็ไม่คิดว่าซาร่าในตอนนี้ควรจะได้เป็นอย่างทางเวอร์กิลฟานไดกับการมีชื่อแรกอยู่บน team sheet ลิเวอร์พูลมีอีก สอง โปรแกรมนัดสำคัญกับการบุกไปเยือนทางแฟรงก์เฟิร์ตและการบุกไปเยือนทางเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งผมไม่คิดว่าทางซาร่าควรจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในทั้ง สอง เกมนั้น เขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงมาโดยตลอดเลยนะ ในขณะที่ลิเวอร์พูลอยู่ในจุดสูงสุด แต่ในตอนนี้สถานการณ์มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว ดังนั้นผมคิดว่าเมื่อเราต้องไปเล่นเกมเยือน คุณจะเป็นจะต้องหาคนที่ถอยลงมาช่วยฟูลแบ็กและผมก็ไม่คิดว่าทางซาร่าจะทำอะไรแบบนั้นได้ ดังนั้นบางทีในตอนนี้เขาควรที่จะเลือกออกสตาร์ทจากมานั่งสำรองไปก่อน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ